ไอ้ขามเขาว่ามึงจะโค่นต้นพระไทรหรือ
ฉันจะโค่นมันเดี๋ยวนี้แหละ
มึงรู้ตัวหรือเปล่าว่ามึงพูดอะไรออกมา
ทำไมฉันจะไม่รู้
รู้แล้วทำไมไม่ขอขมาท่านซะ
ไอ้ขาวมันไม่เคารพกู กูต้องการสั่งสอนมันให้รู้ว่ากูศักดิ์สิทธิ์จริง
เมียมึงท่าจะไม่ดีนะเนี่ย
เป็นเลยหรือป้า
กูไม่อยากจะพูด
จะทำยังไงล่ะป้า
มึงต้องขอขมาท่านสิ แล้วก็บนขอให้ท่านช่วยเมียมึง
ได้ ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ ข้าผิดไปแล้ว ข้าสำนึกผิดแล้ว ยกโทษให้ข้าด้วย ขอให้ท่านช่วยเมียข้าให้ปลอดภัยด้วยเถิด และข้าจะยอมเป็นร่างทรงของท่าน ฉันเหมือนคนตาบอดจริงๆ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่เห็น
เรื่องมันผ่านไปแล้ว อย่าคิดอะไรเลย แค่ทำให้มันถูกแบบแผนของร่างทรงก็พอ ข้าจะเป็นธุระให้เองเอง
ฉันเกรงใจจึงไม่อยากทำให้ทุกคนเดือดร้อน
ไม่เป็นไร ดอกไม้ธูปเทียนเทียนมาทำให้ทุกคนไปซื้อที่ร้านค่ะ จะได้ไม่ต้องลำบากเข้าไปในเมือง อย่าคิดมากนะ มา ข้าจะอาสาเป็นคนช่วยเองเอง
หนูด้วยเถอะ ให้เขากลับมาอยู่กับหนู
เสียทองเท่าหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใคร ฮ่าฮ่าฮ่า มันก็มาขออีนงพังงากับกูเหมือนกัน
หนูไม่ยอมมันหรอก ยังไงมันก็เป็นผัวหนู
ได้
เมียกูเล่นชู้กับไอ้ขาม กูจะให้เงินมึง ถ้ามึงไปฆ่าไอ้ขาม
ฉันกลัวเจ้าพ่อ
ถ้ามึงไม่ทำ กูทำเอง แต่อย่าปากโป้งไปบอกคนอื่นเขาล่ะ ไม่งั้นมึงตาย
บึก มึงรู้ไหมว่าไอ้เมฆจะฆ่ามึง แล้วจะฉุดนงพงาไป มึงจะยอมเหรอ
ฉันไม่ยอมหรอก ฉันรักนง
งั้นฆ่าไอ้เมฆสิ
ทำอย่างนี้กับใครอีกนะ ฉันหวง
แล้วเอ็งล่ะ
ฉันไม่ยอมใครหรอกนอกจากพี่อ่ะ ฉันรักพี่ แต่ชาวบ้านและพี่กาหลงอ่ะ เขาจะคิดยังไง
เรื่องนี้เจ้าพ่อจัดการทุกอย่างเอง ฮ่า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 